พ่อค้าและอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งบนสื่อสังคมออนไลน์จีนกำลังเผชิญกับฝันร้ายในอาชีพ ทั้งหมดเป็นเพราะเขาโปรโมทไอศครีม บางคนบอกว่าปัญหานี้เชื่อมโยงกับวันครบรอบการสังหารหมู่ที่เทียนอันเหมิน คือวันที่ 4 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่ละเอียดอ่อนในประเทศจีน
这瓶味道是我今年夏。
ยอดขายของอินฟลูเอนเซอร์ หลี่เจียชี่ ครั้งหนึ่งเคยสูงมากกว่า 20,000 ล้านบาทในวันเดียว แต่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตัวเลขที่สูงเสียดฟ้าแบบนั้นลดลงเหลือศูนย์ หลี่เป็นคนดังและเป็นบุคคลในสื่อสังคมออนไลน์ของจีน เขาเป็นที่รู้จักจากการไลฟ์ขายของ
Oh my gosh！哎，明。
หมายความว่าเขาโฆษณาและขายสินค้าผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์เพื่อหาเลี้ยงชีพ เพื่อให้เห็นถึงความสำเร็จของเขา ในวันคนโสดของจีนปี 2563 ซึ่งเป็นมหกรรมช้อปปิ้ง ยอดขายในไลฟ์ของเขาทะลุ 20,000 ล้านบาท แต่เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ไลฟ์ของเขาถูกตัดทันทีหลังจากที่เขาแสดงไอศครีมที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งออกแบบมาให้มีรูปร่างเหมือนรถถัง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันก่อนวันครบรอบ 33 ปีของการสังหารหมู่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในปี 2532 กองทัพจีนเปิดฉากยิงใส่กลุ่มนักศึกษาที่ชุมนุมประท้วง เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยและการศึกษาที่ไม่มีการเซ็นเซอร์ บางคนคาดการณ์ว่าลักษณะของไอศครีมเป็นต้นเหตุของปัญหา และผลักดันให้กลไกเซ็นเซอร์บนอินเทอร์เน็ตของจีนทำงาน ผู้ประท้วงคนหนึ่งในปี 2532 ซึ่งปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันในนามแท้งแมน ได้เผชิญหน้ากับรถถังระหว่างเหตุการณ์ดังกล่าว ภาพนี้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นสัญลักษณ์ของการประท้วงเพื่อประชาธิปไตย เป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วที่ข้อมูลเกี่ยวกับการประท้วงครั้งใหญ่ดังกล่าวถูกแบนทั่วประเทศจีน ด้วยกลัวการตอบโต้จากพรรคคอมมิวนิสต์ คนรุ่นเก่าในประเทศจึงมักหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องนี้ มันเลยจางหายไปจากความคิดของคนรุ่นหลัง หลี่ก็เหมือนกับแฟนๆส่วนใหญ่ของเขา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคนรุ่นหลัง ดังนั้นจึงไม่น่าที่พวกเขาจะคุ้นเคยกับรายละเอียด ด้วยเหตุการณ์นี้บางคนจึงมองว่าไอศครีมของหลี่เกิดมาจากการขาดข้อมูล น่าแปลกที่การเซ็นเซอร์ของปักกิ่งในไลฟ์ของเขากลับได้ผลตรงกันข้าม รายงานของสื่อระบุว่า เรื่องนี้กระตุ้นให้คนหนุ่มสาวถามสมาชิกในครอบครัวที่มีอายุมาก เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างการประท้วงเมื่อปี 2532 ทีมของหลี่อธิบายถึงการหยุดไลฟ์ว่า เนื่องจากความขัดข้องทางเทคนิค ไลฟ์อื่นๆของหลี่ตามกำหนดการก็ไม่ได้ออกอากาศในวันอาทิตย์หลังจากนั้น มีการติดต่อไปยังเอเจนซี่ของหลี่ แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับ